นิทานเรื่องลุงเพ็งทัวร์นรก กาลครั้งหนึ่ง มีชาวนาคนหนึ่งชื่อลุงเพ็ง ลุงเพ็งขึ้นชื่อเรื่องขยันขันแข็งมาก ตื่นเช้ามืดทุกวัน ออกไปทำนาไม่เคยขาด แต่ถ้าว่ากันเรื่องนิสัยใจคอ พูดได้เลยว่า หยาบ ขี้โมโห ปากร้าย ใครขวางนิดขวางหน่อยละก็ โดนด่าเสียหมาแน่นอน นิสัยเสียอีกอย่างของลุงเพ็งก็คือ ชอบเอาเปรียบคนอื่น เห็นน้ำในคลองสาธารณะไหม ชาวบ้านเขาต่อคิวกัน เอาน้ำเข้านาอย่างมีระเบียบ แต่ลุงเพ็งไม่เคยแคร์ รีบเบียด รีบแย่ง เอาท่อไม้ไผ่มาต่อให้น้ำไหลเข้านาตัวเองก่อน หน้าตาเฉย พอใครมาโวยวายก็ไม่สน กลับหัวเราะเยาะเสียงดังอีกต่างหาก ของกระจุกกระจิกอย่างข้าวเปลือก ฟ่อนฟาง หรืออุปกรณ์ทำนา ถ้าเผลอวางไว้ใกล้นา ฮึฮึ มีหวังหายวับไปกับตา ใครๆก็รู้ว่าถ้าไม่อยากเสียของ ก็ต้องหลีกให้ไกลจากนาลุงเพ็ง เพื่อนบ้านหลายคนเห็นแล้วก็อดเป็นห่วงไม่ได้ ต่างพากันเตือนด้วยความหวังดีว่า ลุงเพ็งเอ้ย ทำอย่างนี้มันบาปนะ เดี๋ยวตายไปจะไม่สวยเอา แต่ลุงเพ็งน่ะเหรอ ฟังแล้วก็ยักไหล่ บางทีก็หัวเราะ ฟังดูเหยาะๆด้วยซ้ำ และพูดว่า โอ๊ย ตายไปก็แค่ตาย ไม่มีนรก ไม่มีสวรรค์หรอก ใครมันจะไปรู้ ข้าขอแค่มีข้าวกินทุกวันก็พอแล้ว คำพูดแบบนี้แหละ ทำให้คนในหมู่บ้าน เริ่มห่างๆลุงเพ็ง ไม่มีใครอยากยุ่งด้วยเท่าไหร่ วันเวลาผ่านไป ลุงเพ็งก็ยังเหมือนเดิม ดื้อด้าน ขี้โมโห ไม่เคยกลัวเวรกรรมสักนิด จนกระทั่งวันหนึ่ง ท้องฟ้ามืดครึ้มตั้งแต่บ่าย ฝนตั้งเค้าเหมือนพายุจะเข้า แต่ลุงเพ็งจูงควายตัวโปรด ไปนาตามปกติ ไม่คิดว่ามันจะเป็นวันสุดท้ายในชีวิต กลางทุ่งกว้างที่ไม่มีต้นไม้หลบสายฟ้า เสียงฟ้าร้องดังเปรี้ยงๆ น่ากลัวจนควายยังทำตาโต ทันใดนั้นเอง สายฟ้าขนาดมหึมา ตกลงมาตรงข้างตัวลุงเพ็งพอดิบพอดี แสงวาบสว่างไปทั้งท้องนา ตามด้วยเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ควายตกใจเตลิด วิ่งหนีหายไปทางป่าละเมาะ ทิ้งร่างลุงเพ็งที่นอนแน่นิ่งกลางโคลน ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีการดิ้นรน มีแค่สายฝนที่โปรยลงมาเรื่อยๆ กับกลิ่นไอไหม้จางๆ ที่ลอยอบอวลอยู่กลางทุ่งนา ลุงเพ็งตายแล้ว แบบไม่ทันตั้งตัว หลังจากสายฟ้าผ่าลงกลางทุ่ง ลุงเพ็งนอนแน่นิ่งไปแล้ว ร่างกายเหมือนตุ๊กตาที่ไร้ชีวิต มีแค่สายฝนเย็นๆที่ตกใส่ตัวไม่หยุด แต่ที่น่าสยองกว่าก็คือ วิญญาณของลุงเพ็งลอยขึ้นจากร่างตัวเองอย่างช้าๆ เหมือนมีอะไรมาดึงออกมา ลุงเพ็งรู้สึกเบาหวิวไปหมด ร่างกายโปร่งใสจนมองทะลุได้ เขามองดูตัวเองที่นอนตายอยู่กลางโคลนแล้วขนลุกซู่ อะไรกันวะ นี่กูตายแล้วเหรอ ลุงเพ็งตะโกนลั่น แต่ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครสนใจ แม้แต่เสียงฝนยังกลบเสียงเขาจนหมด ก่อนที่ลุงเพ็งจะตั้งสติได้ อยู่ๆ ก็มีลมเย็นๆ วูบขึ้นมาจากด้านหลัง ลมที่ไม่ใช่ลมธรรมดา แต่เป็นลมที่เย็นยะเยือก จนน้ำแข็งยังอาย และในลมนั้นเอง ก็มีร่างใหญ่ๆ น่ากลัวโผล่ออกมา เป็นทหารยมบาล หน้าตาน่ากลัว ผิวดำสนิท ตาแดงก่ำ ถือหอกยาวๆมาด้วยสองเล่ม หนึ่งในนั้นตะโกนเสียงดังก้องว่า ลุงเพ็ง ตามข้ามาได้แล้ว ถึงเวลาชดใช้กรรมแล้ว ไม่ทันให้ได้ตั้งตัว ทหารยมบาลสองตัวก็ตรงปรี่เข้ามาจับแขนลุงเพ็ง ลากไปแบบไม่ให้ดิ้นเลย ถึงอยากดิ้นก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะแรงของยมบาลมหาศาลกว่าคนเป็นหลายๆเท่า ลุงเพ็งโดนลากผ่านสายฝน ผ่านทุ่ง ผ่านป่า ผ่านสิ่งที่คุ้นตา จนในที่สุดมันก็โผล่ตรงหน้าประตูบานใหญ่บานหนึ่ง ประตูสีดำมะเมื่อม สูงลิบเหมือนจะทะลุฟ้า มีโซ่เหล็กขึงไว้ไปมา เสียงเหล็กกระทบกันดัง ฟังแล้วเย็นสันหลังวาบ ตรงกลางประตูมีป้ายไม้เก่าๆแปะอยู่ เขียนเอาไว้ด้วยหมึกสีแดงแปร๊ดว่า ประตูนรก ลุงเพ็งยืนตัวสั่น มือไม้เย็นเฉียบ ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พวกเอ็งเล่นอะไรกันวะ กูยังไม่อยากลงนรกโว้ย เขาตะโกนสุดเสียง แต่ยมบาลไม่ตอบอะไร แค่ยิ้มเย็นๆ แล้วผลักเขาผ่านประตูเข้าไปเต็มแรง พอข้ามผ่านประตูไปปุ๊บ ลุงเพ็งก็รู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไปในโลกอีกใบ เป็นโลกที่มืดมิด อึดอัด มีเสียงร้องไห้ เสียงกรีดร้องโหยหวนดังมาจากทุกทิศทุกทาง ไม่นานนัก ก็มีศาลาไม้หลังหนึ่งโผล่ขึ้นมาอยู่ตรงหน้า ตรงกลางศาลามีโต๊ะหินตัวใหญ่ มีหนังสือเล่มโต ขนาดเท่าหม้อข้าววางอยู่บนโต๊ะ หนังสือเล่มนั้น เปื้อนคราบดำๆหนาเตอะ แถมยังส่งกลิ่นเหม็นไหม้คลุ้งออกมาอีกต่างหาก ข้างๆหนังสือ มีชายแก่ๆคนหนึ่งนั่งอยู่ เขาไว้หนวดยาว ใส่ชุดขาวซีดๆ แต่ตาดุเหมือนสิงห์ นั่นแหละ ท่านยมบาลใหญ่ ประจำศาลแห่งกรรม ท่านยมบาลไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเลย แค่โบกมือทีเดียว หนังสือเล่มหนานั่นก็เปิดเองอย่างเร็ว หน้าแล้วหน้าเล่า ล้วนแต่บันทึกเรื่องชั่วๆ ที่ลุงเพ็งเคยทำไว้ตั้งแต่เกิดยันตาย แย่งน้ำเพื่อนบ้าน ขโมยข้าวของชาวนา ด่าทอคนแก่ ทำร้ายหมาแมว เอาเปรียบคนไม่มีทางสู้ ทุกบาปที่ลุงเพ็งเคยทำ มันเด้งขึ้นมาตรงหน้า เหมือนหนังสือการ์ตูนฉายภาพให้ดู ลุงเพ็งยืนเหงื่อแตก ใจเต้นโครมคราม น้ำตาไหลด้วยความกลัว ยมบาลเอามือเคาะโต๊ะดังปัง แล้วประกาศเสียงดังฟังชัดว่า ลุงเพ็ง เจ้าก่อกรรมทำเข็ญไว้มาก ต้องถูกส่งลงขุมนรกเพื่อชดใช้กรรมของตัวเอง ไม่เอา ข้าไม่ไป ข้ายังไม่ได้ทำอะไรนักหนาขนาดนั้นสักหน่อย ลุงเพ็งร้องลั่น ดิ้นพลาดพลาดอย่างไม่อายใคร แต่ไม่ทันไร ทหารยมบาลก็เข้ามาลากตัวเขาไปอีกครั้ง คราวนี้แรงกว่าครั้งไหนๆ เสียงร้องขอชีวิตของลุงเพ็งค่อยๆเลือนหายไปในความมืด และการชดใช้กรรมที่เขาไม่เคยเชื่อ ก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นจริงๆ ลุงเพ็งถูกลากลงจากศาลกรรม แล้วก็เหมือนถูกโยนลงไปในหลุมลึกๆทันที ตอนแรกเขายังไม่เข้าใจว่าตัวเองตกไปที่ไหน มองไม่เห็นอะไรเลย จนเริ่มรู้สึกว่ามันหนาว หนาวจนแข็งไปทั้งตัว ลุงเพ็งพยายามขยับแขน ขยับขา แต่มันหนักหน่วงจนขยับไม่ได้ เหมือนโดนกดทับด้วยหินก้อนใหญ่ แล้วก็ได้ยินเสียงหัวเราะ เสียงหัวเราะที่ไม่ได้มาจากมนุษย์ แต่เหมือนเสียงของปีศาจหรือวิญญาณที่ถูกบังคับให้ทนทุกข์อยู่ที่นี่ นี่มันที่ไหน ลุงเพ็งตะโกนออกไปเสียงดัง มือข้างหนึ่งเอื้อมไปข้างหน้า แต่กลับเจอกับพื้นดินแข็งๆ บางสิ่งบางอย่างที่ดูเหมือนกำแพงเหล็กเย็นยะเยือก ทันใดนั้นก็มีเสียงคำรามดังมาจากข้างหลัง อย่าเพิ่งตกใจไปหรอกนะ นี่มันนรก เสียงนั้นพูดด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็น ลุงเพ็งหันไปมอง ก็เห็นเงาของคนจำนวนมากที่เดินอยู่ข้างๆ ทุกคนต่างสวมเสื้อผ้าขาดๆ วิ่งกันไปมา เหมือนคนที่สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง รอบๆตัวเขา คือทะเลแห่งความมืด บางทีก็มีเสียงคนร้องไห้ และกรีดร้องดังระงมมาจากทุกทิศทุกทาง นี่มันอะไร กูทำผิดไปเยอะแยะขนาดนี้เหรอ ลุงเพ็งยังดิ้นรน ยังไม่รู้จะทำยังไงดี แต่ก็เหมือนจะไม่มีทางออก แล้วก็มีร่างหนึ่งโผล่มาจากความมืด มันดูเป็นชายร่างใหญ่ สูงใหญ่กว่าใครๆ ที่เขาเคยเห็น และสวมชุดคลุมสีดำ มันหมองๆ ข้าเป็นผู้คุมที่นี่ ชื่อท้าวมหาพรหม เจ้าจะได้เจอวิบากกรรมที่เจ้าทำไว้อย่างแท้จริง ชายคนนั้นพูดเสียงดังและทุ้ม เขาไม่รอให้ลุงเพ็งถามอะไรอีก แค่ยิ้มบางๆ และดึงตัวลุงเพ็งให้ไปยังสถานที่ที่แสนน่าสยดสยอง พอเดินไปสักพัก ลุงเพ็งก็ได้ยินเสียงแหลมๆ ดังก้องเข้ามาในหู มาแล้วเหรอ นี่คือขุมนรกเบียดเบียน ทันใดนั้นก็มีเสียงเหล็กดังขึ้น ร่างของลุงเพ็งถูกโยนลงไปในขุมนรกเบียดเบียนอย่างรวดเร็ว ร่างกายของเขากระแทกกับพื้นหินร้อนๆจนแทบกระเด็น ขุมนรกเบียดเบียนนี่มันไม่เหมือนอะไรที่เขาเคยเห็น มันเป็นเหมือนสนามรบที่เต็มไปด้วยการแย่งชิงบางสิ่งบางอย่างโดยไม่มีใครหยุดยั้งได้ มีวิญญาณอื่นๆที่กำลังแย่งชิงข้าวของบางอย่างกัน บางคนก็วิ่งมาหาเพื่อต่อสู้กับคนที่เอาข้าวไป แต่พอไปถึง พวกเขากลับถูกสัตว์นรกที่ดุร้ายกัดกินไปจนหมด ทันทีที่ชาวบ้านแย่งข้าวกันเสร็จ จะเห็นสัตว์ป่าทั้งหลายเข้ามากัดกินและฉีกแขนขาพวกเขา ลุงเพ็งยืนงง มองภาพนั้นด้วยความตกใจ แต่ก็ไม่กล้าทำอะไร เพราะเขารู้ว่าอยู่ในนรกแล้ว ไม่มีอะไรจะช่วยได้ เขาพยายามเดินไปหาคนอื่น แต่ก็ถูกสัตว์นรกกัดเข้าไปจนต้องล้มลงกับพื้น เขารู้สึกเหมือนโดนขโมยทุกสิ่งทุกอย่างไปจากตัวเอง ทีแรกเขาก็รู้สึกแปลกๆว่าทำไมทุกอย่างมันแย่ขนาดนี้ แต่มาตอนนี้เขาเริ่มเข้าใจว่ามันคือผลกรรมที่เขาได้ทำไว้ โอ๊ย ขอโทษ ขอโทษ ลุงเพ็งร้องไห้ น้ำตาไหลออกมาเต็มหน้าของเขา เขาคิดถึงทุกคนที่เขาทำร้ายมา ทั้งเพื่อนบ้านที่เขาเบียดเบียน ทั้งคนที่เขาหัวเราะเยาะ ทุกอย่างมันย้อนกลับมาแล้ว ไม่มีทางหนีหาย ลุงเพ็งต้องทนทรมานอยู่แบบนี้ ร่างกายของเขาถูกกัด ถูกแย่งอาหาร จนไม่มีแรงยืนได้ เสียงโหยหวนจากทั่วทุกทิศ ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดใจ รู้สึกกลัว เขาเริ่มคิดถึงครอบครัวที่เขาทำให้ผิดหวัง ถึงแม้เขาจะอยากขอโทษ แต่ตอนนี้มันสายเกินไปแล้ว แล้วเขาก็เริ่มรู้สึกว่าไม่มีอะไรเหลือ ไม่มีทั้งอาหาร ไม่มีที่พัก ไม่มีสิ่งใดที่จะช่วยให้เขามีชีวิตอยู่เหมือนคนปกติ ทุกวินาทีในที่แห่งนี้เหมือนเป็นปีๆ ความทุกข์ทรมานไม่มีที่สิ้นสุด มึงยังไม่ถึงคราวตายไอ้เพ็ง มีเสียงใครสักคนพูดขึ้นกับเขา ทันใดนั้นเอง เสียงกรีดร้องจากทุกทิศก็เงียบลงไป เหมือนเสียงฝนที่หยุดตกในชั่วข้ามคืน ทุกอย่างในนรกดูเหมือนจะหยุดนิ่งไปหมด ลุงเพ็งรู้สึกเหมือนมีบางอย่าง ที่ดึงเขากลับจากความมืดมิด มันเหมือนกับแสงสว่าง ส่องเข้ามาในหัวใจของเขา ราวกับว่าภาพที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้านี้เป็นแค่ความฝัน ลุงเพ็ง ลุงเพ็ง เสียงหนึ่งเรียกชื่อเขาด้วยความเศร้าและเจ็บปวด ลุงเพ็งเบิกตาขึ้นมอง เขาเห็นภาพร่างของเด็กชายคนหนึ่ง ยืนร้องไห้อยู่ข้างๆศพของเขา นั่นคือ หลานชายของเขาเอง เด็กน้อยคงไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เขาแค่ยืนร้องไห้ด้วยความเสียใจ ลุงเพ็ง ลุงเพ็ง อย่าทิ้งผมไป ผมรักลุงนะ เสียงของหลานชายดังขึ้นเรื่อยๆ มันดังก้องในหัวใจของลุงเพ็ง จนเขาไม่สามารถทนฟังได้อีกต่อไป น้ำตาของลุงเพ็งเริ่มไหลออกมาอย่างไม่อาย เขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างในอกมันแน่นไปหมด เขาตั้งใจฟังเสียงหลานชายที่เรียกเขา เหมือนกับว่าเขายังมีชีวิตอยู่ ลุงเพ็งรู้สึกเหมือนมีแรงบางอย่าง ดึงเขาให้กลับมายังโลกมนุษย์ ผมขอโทษ ผมขอโทษที่ทำให้ทุกคนเสียใจ ที่ทำไม่ดี ที่ข้าเอาเปรียบคนอื่น ลุงเพ็งพูดออกมาเบาๆ แม้ว่าจะไม่มีใครได้ยิน แล้วในชั่วพริบตา ลุงเพ็งก็รู้สึกเหมือนว่า ตัวเองกำลังถูกดึงออกจากขุมนรกที่เขายืนอยู่ เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง เขาก็พบว่าตัวเองอยู่ในที่ที่คุ้นเคย ในบ้านของเขาเอง ลุงเพ็ง ลุงเพ็ง เสียงหลานชายที่ร้องเรียกดังขึ้นอีกครั้ง ลุงเพ็งค่อยๆยืนขึ้นจากที่นอนอย่างช้าๆ ท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคนในบ้าน ทุกคนยืนอยู่รอบๆเขา มองเขาด้วยความตกใจ ลุง ลุง ลุงเพ็ง ลุงยังไม่ตายเหรอ หลานชายถามด้วยเสียงสั่นเครือ ลุงเพ็งมองทุกคนที่ยืนอยู่รอบๆตัวเขา รู้สึกเหมือนตัวเองเพิ่งตื่นจากฝันที่เลวร้าย เขาไม่สามารถอธิบายได้ว่า เขาไปอยู่ในนรกได้อย่างไร แต่ตอนนี้ทุกอย่างกลับมาดูสดใสขึ้น เขารู้สึกได้ว่าชีวิตนี้ยังไม่จบ เขายังมีเวลาในการทำความดี ไม่ตาย ลุง ลุงยังมีชีวิตอยู่ ลุงเพ็งพูดออกมาเสียงสั่นๆ เหมือนไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้น หลานชายรีบวิ่งเข้ามากอดเขาทันที ลุงเพ็ง ผมดีใจจังเลย ผมไม่อยากให้ลุงไปจากผมเลย น้ำตาของลุงเพ็งไหลออกมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่เพราะความเจ็บปวด แต่เป็นเพราะความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความสำนึกผิด และความดีใจที่เขายังได้มีโอกาสกลับมาแก้ไขสิ่งที่เคยทำไว้ ลุงเพ็งมองหน้าหลานชายและพูดออกมาเสียงสั่น หลาน ลุง ลุงขอโทษ ลุงทำผิดไปเยอะ ไม่คิดเลยว่ามันจะหนักขนาดนี้ หลานชายมองหน้าลุงเพ็งด้วยความเข้าใจ รอยยิ้มที่แผ่ขึ้นบนใบหน้า ทำให้ลุงเพ็งรู้สึกอบอุ่นใจ เขากอดหลานชายไว้อย่างแน่น ลุงจะไม่ทำผิดอีกแล้ว ลุงจะเริ่มต้นใหม่ ลุงเพ็งพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แม้ว่าในใจของเขาจะยังรู้สึกกลัวกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เขาก็รู้ว่าโอกาสที่เขาได้รับครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย และเขาจะไม่ปล่อยให้มันหลุดลอยไป จากวันนั้นเป็นต้นมา ลุงเพ็งเริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาเปลี่ยนตัวเองจากคนที่เคยเบียดเบียนผู้อื่น กลายเป็นคนที่ช่วยเหลือเพื่อนบ้าน แบ่งน้ำให้คนที่ขาดแคลน แบ่งข้าวให้กับผู้ที่มีความทุกข์ ไม่ว่าใครที่ต้องการความช่วยเหลือ เขาก็ยินดีให้ ชาวบ้านเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของลุงเพ็ง บางคนที่เคยไม่ชอบเขา กลับมารักเขา และบางคนที่เคยถูกลุงเพ็งทำร้าย ก็เริ่มให้อภัย เขาไม่เพียงแต่ทำให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ยังทำให้ทุกคนที่อยู่รอบข้างมีความสุขมากขึ้น ลุงเพ็งรู้ดีว่าเขาคงไม่สามารถลบล้างบาปกรรมที่ทำไปได้ทั้งหมด แต่นี่คือการเริ่มต้นที่ดี เขามีโอกาสในการทำความดีอีกครั้ง และเขาจะไม่ปล่อยโอกาสนั้นหลุดลอยไป ลุงขอโทษจริงๆ และขอบคุณทุกคนที่ให้อภัยลุงนะ ลุงเพ็งพูดออกมาด้วยน้ำตา ความรู้สึกที่เขามีตอนนี้ คือความสำนึกผิดที่เกิดจากใจจริง และการตัดสินใจที่จะเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ทุกการกระทำที่เราเลือกทำ ไม่ว่าจะดีหรือชั่ว ย่อมมีผลตอบแทนตามมา แม้ว่าในช่วงแรก เราจะไม่เห็นผลทันที แต่เมื่อถึงเวลา ผลกรรมก็จะตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้